สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาสาวน้อยคนเล็กของเรา มาเที่ยวที่บ้านของเราที่เขาเต่า ปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ สาวน้อยของเราอีกไม่กี่วันก็จะอายุครบ 3 ขวบแล้วค่ะ เธอชอบทะเลมากค่ะ เธอคิดถึงพี่สาวของเธอที่อยู่ในประเทศเยอรมันนะคะ บ่นตลอดทางว่าอยากจะมีพี่สาวมาเล่นน้ำทะเลเล่นน้ำสระด้วยกัน เดี๋ยวเดือนสิงหา ก็คงจะมากันนะคะ มาชมท้องทะเลที่สวยงาม บ้านของเราที่นี่เราซื้อไว้เกือบ 20 ปีแล้วค่ะ ที่เราซื้อที่นี่เพราะว่าเมื่อสมัยเด็กๆ เมื่อประมาณ 50 ปี เราได้มาเที่ยวมาเล่นน้ำทะเลตรงนี้ ทุกปีในเวลาที่โรงเรียนปิดนะคะ เรายังเด็กๆอยู่เลย เขานี้ก็เป็นเขาเต่าค่ะ ทะเลก็สวยงาม สมัยก่อนนู้น ทรายจะสีขาวเหมือนกับหิมะเลยนะคะ แต่เกิดพายุใหญ่ขึ้นมา ทรายก็เลยกลับกลายเป็นสีค่อนข้างจะเป็นสีน้ำตาล ไม่ขาวเหมือนสมัยก่อนนะคะ ช่วงนี้เรามากันถึงกันประมาณ 3:30 4 โมงค่ะ บรรยากาศในฤดูนี้ก็คือประมาณเดือนมีนานะคะ ช่วงเวลานี้ ตอนนี้น้ำทะเลกำลังเริ่มลงค่ะ เป็นช่วงเย็นที่น้ำทะเลกำลังเริ่มลงนะคะ พอเดี๋ยวกลางคืนน้ำก็จะลงลึกออกไปอีกไกลเลยค่ะ หาดก็จะกว้าง พอเช้าน้ำทะเลก็จะขึ้นมาสูงนะคะ เรายังไงจะเก็บภาพมาให้เพื่อนๆชมยามเช้ากันอีกนะคะ เราเพิ่งมาถึงกันวันแรกค่ะ อันนี้เป็นด้านหลัง เป็นภูเขา เป็นสนามกอล์ฟของเรานะคะ เป็นเวลาที่ใกล้พระอาทิตย์จะรับจากขอบฟ้า รับจากเนินเขาไปแล้วค่ะ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ สนามกอล์ฟช่วงนี้อาจจะแห้งแล้งบ้าง แต่ก็ยังมีคนมาตีกอล์ฟกันมากมาย โดยเฉพาะคนเกาหลีที่หนีหนาวมาตีกอล์ฟมาเล่นกอล์ฟในประเทศไทยกัน ที่สนามนี้เราก็เป็น member ที่กอล์ฟที่สนามนี้อยู่ด้วยนะคะ เราเห็นบรรยากาศอย่างนี้มาตั้งแต่ 40-50 ปีที่แล้วแล้วค่ะ ยามค่ำคืนนะคะ เก็บภาพยามค่ำคืนจากหน้าระเบียงห้องนอน หน้าระเบียงห้องนั่งเล่นของเรา เราจะเห็นไฟสีแดง สีเขียว สีขาว ในท้องทะเลเยอะไปหมด คืนนี้เป็นคืนข้างแรมค่ะ เดือนมืด ก็จะมีแสงไฟของเรือที่ไปไดหมึก จับหมึก ตอนเช้าเขาก็จะเข้าฝั่ง เราก็จะได้ทานปลาหมึกสดๆกันนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขกับบรรยากาศยามเย็นในเดือนมีนา และก็พระอาทิตย์ตกยามค่ำย่ำค่ำนะคะ และตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนที่เราเห็นแสงไฟนีออนของเรือจับหมึกไดหมึกอยู่กลางท้องทะเล ขอให้เพื่อนๆมีความสุข เก็บความสุขเล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันกันนะคะ เราจะอยู่ที่นี่อีกหลายวันนะคะ จะเก็บภาพสวยๆงามๆความสุขมาแบ่งปันเพื่อนๆ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ